อ้าว
เบิ่งชมบนเวที
มันอยู่น้ำมันนี่บ่หาเบิ้ง
ว่างานนี้มีอันดำอยู่นี่อยู่แต่ว่าของไผเราเอาไปเราบอก
โอ้ยโอ้ย กันไว้ห้ามกันไว้ให้มึงกันไว้
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับตอนนี้
กันไว้ โอ้ยลบไว้ลบไว้ห้าม
ยก 2นะครับกำหนด5 ยกนะครับ
ให้มึงลบไว้
10,000 บาทครับท่านผู้ชม
ให้มึงลบไว้ตาดอกเตะเตะแบบเลยห้ามเตะเลยมึงแดงเตะเตะแบบเลย
ตอนนี้ก็ลอยกว่านะครับหนามไผ่สิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยครับ วิสุทธิ์คำก้อน
โอ้ยเตะแม่งเลยห้าม
คุณวานิช
บอกห้ามบักแดงมึงเตะไปเลย
เทรนเนอร์ประจำค่าย
เตะเตะ บอกห้ามเตะแม่งเลย
ผาเขียวบัวทุมผาเขียวบัวทุมก็แก้ตัวใหม่นะผาเขียวนะ
เตะ เตะ
หมดฝนแล้วป๋า
หาโอกาสแก้ตัว
ไม่สะเทือนแล้วไม่สะเทือนแล้วนนสว่าง
หาโอกาสแก้ตัวหน่อย
ลบลบห้าม เตะไปแม่งเลย
ครับตอนนี้ แฟนมวยไปแล้วครับ เขาบอกว่าไม่มีมวยยกเลิกเขาว่างั้นเขากลับหมดเลย
เตะ อ้าง
แต่สิได้โศกอยู่นะคะ เอายกสองครับ10,000กับ5ยกนะคู่นี้นะ10,000กับ5ยก
ลบนั่นแหละดีมากครับ มึงดีเลยมึงดีเลยครับ มึงดีเลยครับ
ยกสองครับ หนามไผ่สิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยก้องปัตภีสอนนครตูม นี่คือสองหนุ่มบนเวที
ก้องปัตภีอ้าวจะกล้องไหมวันนี้
อาจารย์เพียรมาละคองนะคะทำหน้าที่ หนึ่งในทีมงานชุดหนามไผ่ ร้อยตำรวจเอกทิติพงษ์ปัญญาสายอาจารย์เพียร
เตะเตะ เตะแมวเลยครับ
อาจารย์สุรศักดิ์ศรีคลามอาจารย์
โอ้ยลบ
ยก
ทีเดชสาย
เตะ
2นะครับกำหนด
ธโน
โอ้ย
5ยก
กรกิจจันทราพร
ลบ ลบลบทำกูยังเสียใจมึงอยู่นะ
เอาในเกมยก2นะครับ
เอ็ด บักคำ ลบ
พับในไปทีนึงครับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเลยเอ็ดไปเลยครับ
โอ้โหแกเล่นเจาะยางอย่างเดียวเลยวันนี้
เอ้ยกูยังเสียใจมึงได้ครับเอ้ย
ก้องปัตภี จะโหลดลงมาให้เท่ากันว่างั้นเถอะ ขณะที่น้ำไผ่แกไม่สนใจครับรายนี้ ถีบเอาไว้
เอ้ย
อ้าวเจาะยาง
ทำได้ทำเลยครับนี่เกมยก2ช่วงปลายยกเอาหมด้ยกที่2ครับ
เอ ย เอาซ้ำนี่กับพ่อละครับเว้ยกูก็ยังเสียใจมึงมึงเป็นลูกผู้ชายดี
เสร็จจากคู่นี้ก็เพชรสายฝนกับหยกสยามขึ้นไปนั่งรอเลยครับเพื่อไม่เสียเวลาครับ
นี่แหละลูกผู้ชาย กูเกือบว่าตูดแล้วเมดเงินละกูดิ
เพชรสายฝนมี 7,600 ทางด้านหยกสยามรับทราบนะครับ
ยกสยามก็รับทราบนะคะมีมากมีน้อยมาบอกนะคะ
เพชรสายฝนมา 7,600 ครับเพชรสายฝนอลงกรณ์มวยไทยสิทธิ์หม้อน้ำ
ครับ
วันนี้มวยฟรีครับท่านผู้ชมปักโบ100 บาทนะครับ อันเพิ่นมาปักเข้ากับให้เพิ่น100นะครับเดี๋ยวจะให้เพิ่น20 บาทสหสิบ เฮ็ดบุญกฐินน้ำกันครับพี่น้องครับ เอาระฆังดังขึ้นบอกพี่เลี้ยงนอกสังเวียน หมดเวลาสำหรับพี่เลี้ยงครับเหลือแต่เวลานักมวย ยกที่3นะครับ น้ำไผ่สิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยจากพิบูลครับแดง ก้องปัตภีสอนครตูมออิทธิศักดิ์ จากบ้านตูมศรีรัตน์ครับ
เอาว่ากันต่อเกมยก3ครึ่งทางครับ10,000ครับแดงนี่น้ำไผ่จาก พิบูลมังสาหารครับ เอาวงในครับเชื่อเหลือเกินครับ ยกนี้เปิดแน่นอนครับ
ผู้ใหญ่ทองดำโคตรพงเอา ดูอยู่ทางบ้าน
ดูว่ากล้องปัตตภีครับจะต้านพลังเข่าของเจ้าน้ำไผ่ยังไงครับ
โอ้โหอ้าว
ลูกหลานจากบรรตูมศรีรัตนะครับ
เอาแล้วเดินก็ไปขวาเอาขวาแล้ว ตีได้ไหมน้ำไผ่นี่ครับเข่าครับลูกหากินของน้ำไผ่ เข่าในเข่า สมัยก่อนมวยเข่าอาชีพก็ต้องมีเซลน้อยชอธนสุการ ที เดินขวา ขวาขี้บนครับแทง เดินต่อครับน้ำไผ่ นี่ครับ ถึงตัวแล้วทีได้ไหม มวยเข่านี่ต้องเดินต้องบู๊อยู่แล้วนะครับ อยากได้ลูกเสือต้องเข้าทำเสือว่ากันอย่างนั้น
ดูว่ากล้องปัตตภีจะต้านพลังเข่าน้ำไผ่ยังไงครับ
ที เอาก้องปัตตภี น้ำไผ่โอ้โหแกหมุนแทง เสียบ จะเสียบเข้าไป ตีโอ้โหกลางหลังเลย โดนอีกทีหนึ่ง ก้องปัตตภี อ้าวเสียหลักครับเตะสูง โมเมนตัมหล่นเลยครับเดินต่อครับ น้ำไผ่ ทีมเท
โอ้ ยกสามครับ
เอาแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะ
เอา แล้วครับ นี่นะครับ
พยายามเล่นจังหวะฝีมือแล้วพี่อุทิศไม่อยากให้จับแล้ว
ครับเข่า
โอ้ซ้ายไปทีนึงก้องปัตภี
มวยเข่า มวยเข่านี่มันต้องจับคล้องแทงตี
โอ้ยความมันล้นเวที
ช่วยนักมวยด้วยช่วยนักมวยด้วย
อ้าว
ล้นจอล้นเวที
เสริมสวยเสริมสวยวังหินรับนักมวยด้วย
เสริมสวยแกแล้วแต่ลูกค้า ดูครับ
โอ้เอา
น้ำไผ่ขยับ
ซ้ายมาเป็นชุดครับก้องปัตภี
น้ำไผ่ น้ำไผ่จับมาแทง ก้องปัตภีนี่ ต้องตีหัวเข้าบ้านว่างั้นเถอะ
เอา ยกสามครับ
โ
น้ำไผ่ก้องปัตภี
เอา
อ้ก้องปัตภีนี่แก
น้ำไผ่ โอ้
เอาทรงของเจ้าฝางามมาใช้เลยครับ
โอ้ โอ
โอ้พักก่อนค่ะ
้
บักคำ
และ4 กับ 5นะ
แต่เลยที
น้ำไผ่กับก้องปัตภี
ห้ามหมดห้ามยุบครับ
คู่ต่อไปมายังเพชรสายฝนหยกสยาม ทุนการศึกษามีก็มานะ หยกสยามเรามีมากมีน้อยแต่เขามาแจ้งไว้ที่7,600นะคะ จะมีมากมีน้อยก็มาบอกนะคะสำหรับหยกสยามนะ
เตะไปเลยครับ บักแดงเตะไปเลย
แล้วก็จะไปแมมมอสยอดชิงชัยไปภูผาเพชรบะไห เพชรบะไหมาที่เท่าไหร่คุณหมอ 4,500
แม่ ชกกับมวยเข่านี่ก็ ระวังยากนะครับคว้าได้เนี่ยโอ้ มันไม่รู้จะดิ้นไปทางไหนนะ แต่มวยไทยมีลูกแก้ลูกกันครับ เขาก็ต้องมีลูกแก้นะครับ
นายหอยสิทธิ์เป็นยังไงเนาะนายหอยสิทธิ์เนาะ <laughs> ต่อไปก็เก็บยก4ยกสำคัญครับ
มาดูมาชมมาตาม ยกที่สี่ น้ำไม้สิผู้เย็นเที่ยแดง
เอาครับต่อยมันไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเข้าไปได้
เอาเลยครับยกที่สี่10,000นะ
ต้องปัตภีนี่ห้ามยุบห้ามช็อตครับช็อตเมื่อไร ไส้แตกครับ
เอาเลยเอาเลย
ปัตภี
แดงขยับเข้าไป
ไม่ให้จับไม่ให้จับแล้วพยายามสาดด้วยซ้ายครับก้องปัตภีเอาเกาะได้แล้วน้ำไผ่
เอา ดูครับเด้งตี นี่ครับ กันตรีน้อยเมือ ชัยภูมิครับมวยเข่า
เอา
เอาแล้วนี่ครับ
บทพี่แล้วทั้งคู่แล้วเจ็บคู่แล้ว
ไม่สนใจครับน้ำไผ่ไม่สนใจ เตะได้เตะไปผมขอคล้องเสียบหน่อย เอาแล้วครับ
เอาซ้ายซ้ายมาเป็นชุดครับ
ยกที่สี่ ชุด
โอ้
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ย ชาร์จลูกนี้เฉียวไป สายหลุดครับ บังบัตพี เดินต้องทำให้ได้ หนีต้องทำให้ได้ โอ้โห
เอาตั้งอยู่ไม่อยู่ครับเข่ากับแข้ง
นี่นะครับ น้ำไผ่ เตะเขาแต่เราลงครับ สู้ไหมสู้ไหมครับปัตภี
พยายามหมุนออกข้างนะครับบังปัตภีครับปักด้วยซ้าย
เอาละครับ ขณะที่
หมุน
น้ำไผ่แกขายจังหวะเข้าไปคล้อง คล้องโอ้โห คล้องแล้วจับเทเลยครับ ที ยุบเมื่อไรไส้แตกครับ ไม่แบบนี้เอา
ด้านบนไส้แตกด้านล่างนี่กระเป๋าฉีกครับ
กระเป๋าแตกไส้แตกกระเป๋าแตก ยกสี่ครับ
ภาษามวยเขาว่าอย่างนั้น
ไป บังปัตตภี
โอ้ยแก ขยันเหลือเกินน้ำไผ่ บังปัตภี เอา
โอ้
เป็นยังไงยัง
เอายัง
ยัง
ให้โอกาส
ให้โอกาสครับ
หัวใจสู้หัวใจสู้
อาจารย์เพียรยังให้โอกาสอยู่
หัวใจสู้
โอ้
ที
โดนแล้วครับตอนนี้
ลุกช้าต้องนับเลยครับ
โอ้ย โดนเข่าโดนหมัดโดนถีบครับ ยังอยู่ ยังอยู่ไม่ไหวแล
จบค่ะพอแล้้วนะคะพอแล้ว
ว โอ้ แกพยายามจะสู้นะครับพยายาม